บ้านหลังนี้พี่น้องคลาสสิกงามเด้ ว่าแม่นประเทศลาวพุ้นน่ะ บ้านเพิ่นเนาะ บ้านอีสานเก่าๆ บ่ฮู้ว่ามีคนอยู่บ่เนาะ บ่าวโจบ่ทันได้เข้าไปบ้านเขาเจ้า ว่ามีไผอยู่บ่ เห็นบ่ บ้านเพิ่น บ้านไม้ ยุคอีสานเก่าๆ แล้วก็มีอันหม่องปลูกผัก ล้อมผักอยู่นี่นะ แล้วมีเล้าข้าว มีคอกงัว คอกควาย โอ้ ได้บรรยากาศที่สุดเลยพี่น้อง วิวงามกะด้อหม่องนี้ ถือว่าเป็นบ้านยุคเก่าซะไป ยุคเก่าแต่เฮ็ดขึ้นมา ก็ว่าใหม่ก็บ่ใหม่ดอกพี่น้อง ยุคเก่าๆ บ้านโบราณโบราณสมัยก่อน แบบอีสานสมัยก่อนน่ะนะ อยู่ที่บ้าน ปากทางเข้าบ้านโนนคูนครับ บ้านหลังพู้นบ่าวโจไปมาละ พู้นหลังหนึ่ง ที่เฮาไปมาว่างั้นนะ แถวนี้ก็จะเป็นโซนหมู่บ้าน เป็นบ้านอันโนนสมบูรณ์ แล้วก็มีบ้านอยู่เรียงราย เรียงรายหลายหลังหลายหลัง พี่น้องเห็นบ้านหลังด้านหน้าเฮาบ่ ปีที่แล้วบ่าวโจมาถ่ายรอบหนึ่งแล้ว บรรยากาศแบบเก่าๆ อีหลี บ้านแบบดั้งเดิมน่ะนะ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ลาวอยู่บ่ เพราะปีที่แล้วบ่าวโจมาพ้อพ่อใหญ่เพิ่นอยู่นี่ บ่าวโจก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ แต่ก็บ่น่ามีคนอยู่หรอกมั้ง นี่ฮั้วก็ฮั้วแบบไม้แกลลอน บ่มีคอกงัว ต้นไม้นี่อายุ 80-90 ปีทั้งนั้นเลย อายุหลายๆ ทั้งนั้นเลย ทางใดยาย มีรถเข้ามาอยู่พี่น้อง <laughs> รถมาฮอดพี่ไงกุบเลย เบิ่งติล่ะ ได้บรรยากาศขนาดเลย <laughs> นี่คือทางมาหมู่บ้านเด้พี่น้องนี่ สุดยอดบรรยากาศอีหลี เข้ามาในซอยนี่เบิ่งแล้วครับพี่น้อง ในซอยนี่ก็ซอยไปริมเขื่อนสิรินธรครับ เขาเจ้าก็พากันมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่แถวนี้ เพราะว่ามีเสาไฟฟ้ามีหยังมาตลอดทางเลย บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง หน้าแล้งก็บ่ฮ้อน หน้ากลางพรรษา หรือหน้าหยังก่อ หน้ากลางสงกรานต์น่ะเนาะ บ่าวโจเว้าไปเว้ามาเริ่มหลงแล้วนี่ เว้ามาดนแล้วพี่น้อง มีสวนยางพารา บ้านคน พวกเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนใหม่ ปีที่แล้วบ่าวโจมาเขาเจ้ามีคือจั่งมีเถียงอยู่ อ๋อ บ้านหลังนี้มีเถียง เนี่ย เพิ่นอยู่แบบเนี้ย การอยู่วิถีแบบพึ่งพาธรรมชาติ นี่ก็มีสวนยางพาราอยู่ยางพาราก็เป็น ถือว่าเป็นพืช เศรษฐกิจที่สร้างรายได้คนบ่มีเงินเดือนเฮ็ดยางพารา ก็มีเงินที่จะ เลี้ยงชีพซื้อรถซื้อลางเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานได้สบายครับ เพราะว่าเขาเจ้ามีสวนยางพาราขายทุกอาทิตย์เนาะ ผู้ใดมีหลายก็ได้หลายผู้ใดมีน้อยก็ได้น้อยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าละยางพารามันก็ แฮ่งมันหลายแฮ่งราคาแฮ่งถูก เช่นมันสำปะหลัง มันสำปะหลังถ้า บ่ปิดด่านเขมรนี่มันสำปะหลังบ้านเราสิถูกขนาดใดพี่น้อง บ่าวโจเคยเห็น เขาเจ้าขนมันสำปะหลังข้ามด่านช่องเม็กมานะโอ้ หลายสิบหลายสิบคันรถ18ล้อเลยพี่น้องรถพ่วงนั่น ก็เลยงงว่าเอ้ามันสำปะหลังคือเข้ามาประมาณนี้นะพี่น้อง ทั้งๆที่บ้านเราก็มันถูก ก็หวังว่าจากนี้ไปเนาะพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนาะก็ช่วยกัน เป็นหูเป็นตาเบิ่งแหน่เพราะว่า บางทีก็ นายทุนก็ได้ประโยชน์อย่างเดียวเนาะคนในชาติก็บ่ได้อิหยังนะ เราต้องช่วยกัน เราเฮ็ดการเกษตรมันก็ลำบากอยู่แล้วเราก็หวังได้ที่จะเลี้ยง ครอบครัวเนาะ แต่ว่ามาเจอพวก การเมืองการหยังอีหลายอย่างมันก็ เฮ็ดให้คนในชาติมันลำบากเนาะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน โอ้ปีนี้มาบ้านแม่ประเทศเรือนเฮ็ดชานใหม่ตั่วนี้ บรรยากาศวิถีชนบทครับ อีสาน ทางลงไปเขื่อนสิรินธรพู้นพี่น้องเห็นน้ำหลายๆบ่เขื่อนสิรินธรทั้งนั้นเลยพู้นก็แม่นเขื่อนสิรินธร บรรยากาศงามหลาย ทางพู้นเป็นบ้านโนนกะหลงกับฝั่งพู้นเป็นอำเภอพิบูลมังสาหารอันนี้ก็เขต อำเภอพิบูลมังสาหารแหละแต่เป็นจะง่อยออกมานะพี่น้องเป็นจะง่อยออกมา เพียงแต่ว่า ทางเข้าจะต้องเข้าทางอำเภอบุณฑริกเท่านั้น มันเหมือนเป็นติ่งอ่ะถ้าเป็นไส้ติ่งก็เหมือนเป็นไส้ติ่งอ่ะติ่งออกมา ถ้าสิออกก็ต้องย้อนมาทางเก่าประมาณนี้ แถวนี้เฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มควายปีที่แล้วมาบ่าวโจเห็นพ่อเพิ่น ซื้อควายมาโตเป็นหลายหลายล้านปีที่แล้ว ปีนี้บ่รู้ว่าควายเพิ่นยังอยู่บ่ เนี่ยวิถีอีสาน วิถีเก่า อันนี้เขาเจ้าปลูกแตงโมเด้อนี่ อีกประมาณ 2 เดือน 3 เดือนมั่งแตงโมก็สิออก แตงโมเขาเจ้าสิบ่ปลูกซ้ำกันนะพี่น้อง หม้องเก่าเพิ่นสิปีนี้เพิ่นสิปลูกแล้วนะปีนี้ปลูกแล้วสมมุติว่าปีหน้าเพิ่นก็สิบ่ปลูกหรือว่าอีกหลายปีเพิ่นสิย้อนกลับมาปลูกอีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของดินต่างๆนะ โอ้อันนี้นอนหม้องนี้เลยบ่โอ้เป็นตา อากาศดีแท้ ทางพุ่นก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังครับ นี่ก็ลงไปเขื่อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขื่อนหนึ่งมาไปเบิ่งบ้านทางพุ่นดีกว่า เบิ่งทางอันบ้านโนนคูน โนนคูนพี่น้อง โอ้ พ่อแม่ปลูกผักพอดี สวัสดีครับแม่ ผักงามแท้ ขายอยู่บ่ผักนี่ ผักกาดจ้อนเก็บให้ขายให้แน่ สิเอาไปจ่อผักกาดนะ ไปแกงผักกาดมื้อแลง บักพริกลาวก็ปลูก ผักกาดนี่ลาวก็ปลูก โอ้ มาได้ซื้อผัก บ่าวโจซื้อผักเลย บ่ได้พ่นยงพ่นยาบ่ติแม่
เขาบ่อันนี้มาให้ เขาบ่เอาสายน้ำออก
โอ้
โซลาร์เซลล์ล้นทีบเลย ออกมาก็ห่วย
น้ำโซลาร์เซลล์สบายเลยเนาะ
สบาย
เปิดแช่มันอยู่นี่เนาะ น้ำเนาะ
<laughs> สิเอากระจกมาเป่งออก
<laughs> สิมาเป่งเอาอีก
เป่งออก
ขนาดนี้เฮ็ดนาได้พุ้นแล้วนี่เนาะ
เฮ็ดไร่อยู่ เขาหลงบ่เฮ็ด เอาอีหยัง เอาอันนี้
ผักกาดจ้อนแม่ แม่เคยเห็นบ่าวโจอยู่บ่
ไผล่ะ
บ่าวโจเคยเห็นอยู่บ่
บ่เคย
นี่ใส่หมวกกันน็อก ขอโทษหลายๆ ใส่แว่นตา มาเลาะบ้าน เดี๋ยวแม่สิย้านดอก
บ่ย้านดอก
บ่ย้านดอกเนาะ เอาผักกาดจ้อนนั่น เอาจ้ะ 20 บาท เบิ่ง 20 บาทสิหลายปานใดพี่น้อง
โอ้ย ให้เขากินพุ้นละ
พอกินพุ้นละเพิ่นว่า อยู่ทางเหนือกับผักกาดจ้อน อู้ กินจนบ่ฮู้สิกินจั่งใด แต่ว่ามาทางอีสานบ่ค่อยมีหลายปานใดเนาะ
บ่ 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 เขาบ่ได้แปะ
นี่พี่น้อง ผักกาดจ้อนเรา งามขนาดเลย อันนี้เขาเก็บจั่งซี้ มันก็ป่งมาใหม่บ่แม่
ป่งมาใหม่
โอ้ เก็บขายตลอดจนเบิด กว่ามันสิเบิดอายุพุ้นเนาะ
โอ้ย เบิดอายุพุ้นแหละ มันบ่แม่นแนวใหญ่ มันแนวน้อย
ผักกาดกวางตุ้งก็มี
มี
เอากวางตุ้งในจักหน่อย เอารวมกันได้บ่สัก 20 บาทนั่นล่ะ
ได้
สิเอาไปใส่สุกี้ ผักกาดนี่เราก็จะไปลวกกับแจ่วพี่น้อง นึ่งกับปลาก็แซ่บ
นึ่งกับปลา ปลูกก็พอได้กิน
พอได้กิน พอได้ขายไปเนาะ
ขายเบิด งานเขาเจ้ากองบวชแน่ งานแต่งงานแน่ ห่วย ฮบให้เขาเบิ่งบ่เป็น ห่วย เอาไว้มันแก่ตัว
แต่ผักมันก็ปลูกได้หน้านี่เนาะ หน้าอื่นก็ปลูกบ่ได้
ปลูกได้หน้านี่ล่ะ มันมีหมอก จักหน่อยนี่มันก็ดิน
หน้าแล้งต่อให้มีน้ำก็บ่ค่อยใหญ่คือเก่าเนาะ
บ่ บ่ บ่
มันเป็นนำอากาศนำแหละ
เป็นนำอากาศน่ะ คันอากาศหนาวมันก็ปลูกของงาม จักหน่อยนี่มันหน้าฮ้อนนี่มันสิงามบ่
หน้าฮ้อนก็สิเหี่ยวเฉาไปเลย
นี่บ่กวางตุ้งแนวนี้บ่
เอาแม่เอาโลด งามบ่งามเอาไป พอเดี๋ยวไปตกแต่งเอา
โอ้ย
สิเอาไปนึ่งผัก บ่มีถุงใส่บ่
ห่วย เอาไปไว้กองไว้สอบปุ๋ยก่อน กดหาถุงใส่ให้เจ้า
โอ้ พี่น้อง ซื้อเพิ่น 20 บาท เพิ่นให้บักหลายหนึ่ง เบิ่งติล่ะ
ห่วย มีดข่อยอยู่ไสวะ
เอ้ย เบิ่งติล่ะ ผักกาดจ้อน
นี่
งามๆ วางไว้ต้นบักพริกลาวนี่ล่ะ นี่เขาเจ้าก็ปลูกบักพริก ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยเลย มันจะง่ายบ่ เออ
สอบปุ๋ย
ผู้ใดอยากเอาไปใช้ไอเดียนะง่ายๆ พี่น้อง ปลูกนำกระสอบปุ๋ย เอาปุ๋ยใส่ในนี้เลย ปุ๋ยก็สิบ่ไปไส หดน้ำก็อยู่ในนี้
เฮ็ดอันนั้นล่ะปลูกอัน ใส่ดินหาบมันอันนั้นมัน
โอ้
หมากมันบ่ดี หมากมัน
กาดกวางตุ้ง
เน่า
โอ้ 20 บาทแม่คือให้หลายแท้
ห่วย เอาไปกินจนพอโลดนะ
โอ้
โอ้ย มีดก็บ่ได้เอามา มีดจักหน่อยมัน เอาเมือ ปาดผักไปสวนนี่ เอาเมือเลย เอาไว้สวนนี่ ไปพอได้ปาดผัก เอาเมือซ้ำ ลูกหลานก็ได้
พอดีเรามีอาหารเย็นแล้วทุกคน กินสุกี้กันเย็นนี้
โอ้ย บ่งาม บ่ไปล้างน้ำซะก่อน
เป็นหยังดอก ผมไปล้างอีกก็ได้แม่ เนี่ย
ตกแต่งบ่ได้แล้ว <laughs> เอางามๆ ก่อน
เบิ่งแต่นี่อีกกำหนึ่งพี่น้อง ปูนผักกาด
เอาใส่นี่เนาะ
แม่ใส่ให้แล้วก็ได้ครับ ไปซื้อตลาดบ่ได้เด้พี่น้อง
ผักก็บ่ล้าง
ไปซื้อตลาดนี่ 20 บาทได้สามกอซั่น
โอ้ย ตั้งไหนไปกิน มันอันนี้เบิดแล้วล่ะ มันแก่
นี่
อันนั้น
อีกหยุมหนึ่ง
อันนั้น น้อยอยู่บ่นี่
พอแล้ว พอแล้วแม่ หลายแล้ว กินบ่เบิดคือเก่าล่ะ ไปก็ได้ ไปมีแบ่งพี่แบ่งน้องนำ
บ่อยากไล่บ่ม่วนจังซั่น
ม่วนจังได๋
เบิ่งสิเอาให้อีก
โอ้ แล้วแต่แม่เด้อซั่น
แบ่งพี่แบ่งน้องกิน
อย่าให้อีกบัดนี้ <laughs>
โอ้ยผักก็บ่ได้
นี่เราแถมอีกสุดยอดเลยพี่น้อง20 บาทแล้วซื้อผักได้เยอะเลย เบิ่งเล่ายังให้เฮาอีกพี่น้องนี่เต็มกระสอบแห้งแล้วนี่ แม่เพิ่นสิให้ เฮาอีกเบิ่งเดี๋ยวผักนี่ เต็ม เอาไปกินพอดีเต็มกระสอบฟางเลย
ไปล้างให้ดีกิน
โอ้เก็บผักสลัดนี่อีก
บ่ได้ล้าง
บ่เป็นหยังดอกแม่บ่ล้างก็ได้
อยู่อีนี่ไปล้างเอาไปอันแตงเอาไปกิน โอ้ย ใส่น้ำไม่หลายล้างออก ว่ามันกรอบดีอยู่
เรียบร้อย เต็มกระสอบอายะพี่น้อง เต็มเลย9 บาท โอ้พี่น้องซื้อผักรอบนี้คุ้มขนาด
ไปกิน เอา
ขอบคุณครับ
มัดมัด
มัด
เบิ่งมัดให้ มัดแต่ปากมันซื่อๆบ่
แม่นว่าจะปากซื้อก็ได้ บ่จงเสื้อไปก็ได้เอาเดี๋ยวผมไปพับติดรถแล้วก็ได้อันซั่น
นั่นจะสิ นั่น
เอาแม่
ไปพับเลยโดดไปพับใส่อันรถเจ้า
ครับให้40เด้อแม่เด้อ
โอ้คือให้หลายแท้
เอาไปโหลดแม่มีน้ำใจให้ผม
สาธุ
ผมก็มีน้ำใจให้แม่
ไปอยู่ดีมีแฮงปีใหม่
โอ้ให้หลายปะนี่โอ้จนเกรงใจไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ไปไป ไปกิน
ให้แม่มัน40 บาทที่จริงเพิ่นจะเอา20 บาทเด้บ่าวโจก็เลยให้เพิ่นเพิ่นมีน้ำใจให้เฮาเนาะ
นั่นนั่นนั่น อันต้องสูงบ่อยากบ่
<laughs> บ่เป็นหยังครับแม่พ่อแล้ว
บ่
หลายแล้วขอบคุณหลายๆแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้า
สาธุ ขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องระหว่างทาง หน้าหนาวหน้าแล้งของทางภาคอีสานเฮาครับ เส้นทางสิไปบ้านโนนกะหลงอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี กลางทุ่งนาก็มีงัว ต้นไม้ใบหญ้าก็แห้งเขียวหายไปเบิดแล้ว เขียวหายไปเบิดแล้ว <laughs> มีแต่สีน้ำตาล โอ้พี่น้อง เฮาสิเข้าสู่บ้านโนนกะหลงครับ พี่น้องเห็นบรรยากาศกลางทุ่งนาบ่มันสิบ่มีหยังเลย หน้า เฮ็ดนามันก็สิเขียวน้ำก็สิไหลตามห้องตามทางนี่เดี๋ยวนี้มันแล้งเบิดแล้วก็บ่เห็นอีหยังแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศหนาวตอนนี้เวลา 10:30 เกือบ 11 โมงแล้วอากาศยังหนาวอยู่ ประมาณ 17-18 องศาครับ แฮงอยู่ใกล้เขื่อนลมเย็น ลมเย็นหรือลมเย็น เฮ็ดให้ ใบหญ้าใบหยังมันก็สิแห้งแล้งไปตามเห็นต้นไม้นี่งามๆโอ้ ผลัดใบอ่อนๆฮอดแล้วครับบ้านโนนกะหลงน้อยมันสิมีบ้านโนนกะหลงใหญ่อยู่พุ่น เราจะพาพี่น้องเข้าไปทางนี้ซอยนี้ เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่แล้วบ่ เป็นหมู่บ้านที่มีอยู่ซอยเดียวครับ มีซอยเดียว พู้น เพิ่นปลูกอิหยังน้อกลางทุ่งนาพู้น ปลูกข้าวบ่ ได้บรรยากาศริมเขื่อนเด้พี่น้องทางพู้นเขื่อนสิรินธรเด้ เดี๋ยวบ่าวโจสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพู้น มีต้นปาล์มต้นตาลเก่าๆวิถีเก่าๆมันก็คล้ายๆทางฝั่ง ประเทศลาวพี่น้องพี่ลาวพี่น้องอันลาวบ้านเรานะพี่น้องทางพู้นนะบ่าวโจเคยไปเลาะมาบรรยากาศนี่สิเป็นแนวนี้ล่ะ ฟีลเก่าๆอีสานเก่าๆ เพิ่นก็สิออกมา นั่งฟิงแดด เพราะว่าอากาศมันหนาว โอ้ยหนาวบ่พ่อ
หนาว
หนาว บ่ใส่เสื้อกันหนาว อันนี้เป็นวัดครับวัดในวัดนี่ก็ เฮ็ดกุฏิใหม่บ่เฮ็ดอันนี้ใหม่โอ้เฮ็ดอันพญานาค นมัสการหลวงพ่อ
เรียบแล้วเห็นบ่
เรียบร้อยแล้วบ่
เฮ็ดประตูโค้ง
ที่บ่าวโจมาในโฆษณานั่น
เฮ็ดเองไง
โอ้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮ็ดเอง โอ้หลวงพ่อเฮ็ดเองเลย สุดยอดฝีมือแท้ล่ะเนาะโอ
คนหลายๆเจ้าเฮ็ดยังบ่เฮ็ดแล้วเลย
้ เมนแล้วล่ะบ่เมน
แล้วล่ะ
แล้ว ผู้ใดมาเป็นเจ้าภาพให้
คนมันก็เลย
โอ้ที่บ่าวโจอันนำเสนอไปปีแล้วเนาะ
แม่น
อนุโมทนาสาธุบุญนำครับหลวงพ่อโอ้ได้เมรุใหม่แล้ว
เฮ็ดเองนี่
อันนี้ก็เฮ็ดเอง ไอ้ซุ้มประตูนี่หลวงพ่อเฮ็ดเองเลยบ่
นี่
โอ้สุดยอดแท้
หาเข้าไปเยอะ เลย คนเดียวเลย
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานี่ล่ะเพิ่น พระสร้างวัดของแท้เลยพี่น้อง เฮ็ดเองสร้างเอง อ๋อรูปปั้นในหันหลวงพ่อก็ปั้นเอง
แม่น
นี่ครับพี่น้อง ลวดลาย
เฮ็ดเอง
เกล็ดพญานาค หลวงพ่อประดิษฐ์เองเบิดทุกอย่าง
เพิ่นแก่
สีกระทาเองลายกระนกก็วาดเอง โอ้ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ปั้นได้ประมาณนี้หลวงพ่อจบอัน ศิลป์มาบ่หลวงพ่อ
พ่อเป็นโยมเฮ็ดต้นเทียนอยู่เมือง
โอ้เต้นต้นเทือนต้นเทียนนั้นในเมืองอุบลนั่นเด้
แม่น ตั้งอยู่กลางท่า
โอ
เฮ็ดที่
้
กลางท่ากลาง
สุดยอดเลย
แต่ก่อนเป็นโยม
โอ้
หลวงพี่ตายก็ได้เท่าก็เลย หนีมาบวช
โอ้ ช่างพระปั้น ช่างแกะต้นเทียนนี่ พรรษาอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง
แม่น แต่ก่อน
โอ้ บ่าวโจก็บ่ฮู้ประวัติหลวงพ่อเนาะ
มาบวช
ได้มาถามมาไถ่ โอ้ ฝีมือเพิ่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ต้องจ้างช่างเลย เฮ็ดเองเลย
เองเลย
เดี๋ยวบ่าวโจจะพาพี่น้องไปเบิ่งเมรุ เพราะว่าปีที่แล้วบ่าวโจมานำเสนอให้หลวงพ่อ
เพิ่นเสนอไป
ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว
ก็ถวายแล้ว
ถวายเรียบร้อยแล้ว
เจ้าภาพอยู่บุณฑริกเฮานี่ล่ะ
โอ้
เป็นศรัทธามาเบิ่ง
เพิ่นมาเบิ่ง
บ่าวโจนั่นลงคลิปไป เพิ่นมาถาม สอบถามเฮ็ดอีหลีบ่หลวงพ่อ เฮ็ด เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ
เออ เออ เออ
ก็จนแล้วพุ่นน่ะ 2 เดือน
โอ้
เฮ็ดน่ะ ก็ตามเพิ่นไปเฮ็ดมา นี่กฐินก็ได้ นี่เด้กฐินปีนี้ก็ได้นี่ล่ะ
โอ้ แสน นี่บ่
กว่าบาท กฐินปีนี้ก็เลยเฮ็ดเอง ไอ้เขาที่โครงการมันติดเองเลย เราได้แบบที่ทั้งคน นั่งเกวียนหนึ่งเฮ็ด ให้ก็แล้ว เฮ็ดพญานาค
โอ้
สิแล้ว
วัดอีหยังก็บ่ บ้านโนนก่อหลวงพ่อก็เฮ็ดบ่
แม่น
ที่รูปปั้นนั่นเด้
แม่น
บ่าวโจไปเทื่อนะวัดโนนก่ออะ ศิลปะคล้ายๆ กันรูปปั้นวัดนี่เลย
แม่น ก็ฮู้ว่าจะเฮ็ด แต่ก่อนอยู่พุ้นนี่
แต่ก่อนอยู่พุ้น นี่ย้ายมาอยู่พี้
เขามุ่นมาอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นมรณะ มีไผอยู่ก็เลยมาอยู่ปั้นเล่น
โอ้ นี่ขนาดปั้นเล่นนี่นี่แม่นบ่ นี่ขนาดปั้นเล่นซื่อๆ เด้ บ่ได้ปั้นจริงจังเลย เดี๋ยวบ่าวโจสิพาพี่น้องไปเบิ่งรูปปั้นแล้วก็ไปเบิ่งเมรุข้างหลัง เวลาพาเบิ่ง เบิ่งในเร็ว เบิ่งรูปปั้นในเร็ว เร็ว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  มาออกทีวีกับหน้านี่เร็ว พาไปเบิ่งในเมรุนั่นก็อันรูปปั้นนั่นน่ะ สวัสดีครับ ชื่อหยังเนาะ
น้องทิวครับ
น้องหยังเกาะ
น้องทิวครับ
น้องทิว
ครับ
อายุกี่ขวบแล้ว
ครับ
กี่ขวบแล้วนี่
ครับ
โอ้ครับ อายุครับเนาะ
ครับ
โอ้ กินข้าวแล้วไป
กินข้าวครับ
กินข้าวกับหยังอ่ะ
ลูกกบครับ
โอ้ น้องทิว โอ้ น้องทิวอยู่วัดนี่บ่
ครับ
มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ ไป พาหน้าเบิ่งในนี่รูปปั้นหน่อยเร็ว ไป สามคนเลย นี่ชื่ออะไรลูก
ชื่อธัญญาค่ะ
น้องธัญญาชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อธัญญาค่ะ
ธัญญาเหมือนเดิม ค่ะ อันนี้ล่ะ
อุ๋งอิงค่ะ
อุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงอยู่ ป.อะไรล่ะ
ป.4 ค่ะ
คนนี้ล่ะ
ป.3 ค่ะ
โอ้ ป.3 น้องทิวล่ะ
จะ ม. แล้วค่ะ
โอ้ จะ ม. แล้ว นี่พี่น้องเบิ่งศิลปะ
ม.3 ค่ะ
โอ้ ม.3 แล้วดูศิลปะการปั้นพญานาคเพิ่น บ่าวโจจะพี่น้องเบิ่งนี่ พญานาคหลวงพ่อเพิ่นปั้นเอง มันก็สิเบิ่งจั่งใดล่ะ
มันลิ้นหัก มีแต่คน
นี่คือ สิว่าหัวเราะก็บ่ได้พี่น้อง อันนี้มันคือศิลปะ ศิลปะมันบ่มีขอบเขต แล้วแต่จินตนาการของผู้ที่จะออกแบบมันมาเนาะ เบิ่งหมู หมูตัวนี้คืออันสูงใหญ่ อันนี้หมาบ่
แม่น
อันนั้นล่ะแมงหยังล่ะ
เลย อันนี้ผู้หญิง อันนี้
โอ้ นี่ผู้หญิง นี่ผู้ชาย อันนี้ซูซกได้นี่เนาะ นี่คือฝีมือหลวงพ่อเพิ่นปั้นเอง อุ้ย เต่าหัวตำ มีใครอยู่ว่าใส่หมวกกันน็อก ตำต้นไม้ อันนี้อีหยังเนาะนี่ นี่คือหมา หมาเด้นี่ หมาป่า กระต่าย
กวางด้วยค่ะ
อันนั้นกวาง อันนี้กระต่าย ที่แน่อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนี่ เสือนี่ เสือบ่ค่อยเป็นเสือปานใดดอกพี่น้องนี่
ปั้นใหม่ๆ เลยค่ะ
นี่บ่ เสือปั้นใหม่
นั่นค่ะ
โอ้ นี่ เสือใหม่ ลิง ลิงคือสายพันธุ์ใดบุนี่พี่น้องนี่ <laughs> แล้วก็ เป็ดก็เอิ้นเป็ดเนาะ เป็ดนี่ผู้ใดเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังก็ตามหลักพระพุทธศาสนาเฮาเนาะ เป็นเปรตเป็นหยังไป จระเข้ ที่ไหนจระเข้
นี่
เต่า
จระเข้หัวใหญ่กว่าโตบัดนี้
หัวใหญ่
หัวใหญ่ขนาด โอ้ เต่า
อันนี้ลิง ลิง ลิง
เต่าอันนี้คอยาวแท้ นี่คือฝีมือของหลวงพ่อพระอาจารย์ เพิ่นเป็นคนปั้นเองพี่น้อง แล้วมาเบิ่งอีกอย่างงูพี่น้อง งู งูมันก็บ่เป็นงูปานใดดอก งูหรือว่าอันกิ้งกือ
ขอแนะนำอันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ด้วย อันนี้พญานาค โอ้ พญานาคนี่คือสิอัน
กินพญานาค
บ่ค่อยได้กินอาหารหลายปานใดนะ มันจ่อย โตใหญ่กว่า หัวใหญ่กว่าโตเนาะ
ค่ะ
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้อง นี่เฮาเอาความสนุกความสนาน ให้มันมีความสุข อย่างน้องก็พามาเบิ่ง เมรุครับพี่น้อง เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง อนุโมทนาสาธุบุญกับผู้สร้าง ผู้มีจิตศรัทธาครับ ปีที่แล้ว บ่าวโจมารีวิวแถวนี้ เมรุหลวงพ่อเพิ่นว่าก็จะเป็นเมรุแบบกองฟอนแบบสมัยแต่ก่อนนั่น หลวงพ่อว่า เออ ช่วยโปรโมทให้หลวงพ่อแหน่ บ่าวโจก็โปรโมทนำเสนอ พอนำเสนอก็มีผู้ใจบุญเนาะ มาเฮ็ดมาสร้างให้ ตอนนี้ก็เป็นเมรุขึ้นแล้ว โอ้ นี่แหละพี่น้อง อนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญนำเด้อครับ พี่น้องบ้านโนนกาหลงน้อยเนาะ โนนกาหลงน้อย น้องทิว น้องอุ๋งอิ๋ง น้องธัญญา
ค่ะ
โอ้ เป็นสาวแล้ว น้องทิวสวัสดีครับ น้องทิวมีแฟนหรือยัง
มีครับ
มีแล้วยัง
มีครับ
แฟนชื่ออะไรลูก
ย่าครับ
ย่า
ย่าครับ
โอ้ แฟนชื่อธัญญา
ไม่ใช่ ยังไม่มี
ยังไม่มี น้องธัญญาก็น่ารักนะเนี่ย เป็นสาวมาสวยแล้วเนี่ย โอ้ เป็นสาวโตมาเป็นสาวนี่เป็นนางแบบแล้วเนี่ย วัดวาอารามเพิ่นก็ร่มรื่นพี่น้อง
เป็นคุณครูค่ะ
อ๋อ หนูอยากเป็นคุณครูเหรอลูก
ค่ะ อนาคตก็อยากเป็น
อยากเป็นคุณครู สู้ๆ นะ ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเรียนให้เก่ง แต่ขอให้มีความรับผิดชอบกับหน้าที่การงานของตัวเอง เรียนเก่งมันก็ดี แต่สิ่งสำคัญเราต้องรู้ว่าต้องทำอะไร ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ คิดดีทำดีเนาะ พัฒนาประเทศชาติบ้านเราให้มันเจริญขึ้น ยินดีต้อนรับบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านแมด อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านโนนสมบูรณ์ อีสานมันแห้งแล้ง โซนนี้ก็เป็นเขตของอำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้อง มีอยู่หมู่บ้านเดียวนี่แหละ บ้านโนนคูนนี่แหละ ที่ทางเข้าจะต้องเข้ามาที่อำเภอบุณฑริกอย่างเดียว บ่มีทางที่จะออกไป บ่มีทางเข้า เพราะว่าน้ำเขื่อนสิรินธรล้อมรอบไปเบิดพี่น้อง เขาเอิ้นบ้านโนนคูน บ้านโนนคูนฮ้างก็อยู่ทางพุ้น เดี๋ยวบ่าวโจสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่ครับ เวลา 11 โมงแก่ๆ